เอาใส่ผ้าใส่ผ้าสู
ใส่มาว่าจังไหนมาแกะใส่มึงอีกตัวมึง
โอ้ยเอามาโลดน่ะมันจะไปเยอะแม่
ไอ้ดังก็ใส่ไหมแน่เว้ย
ปล่อยบังโดปล่อยบัง
ไปแล้วครับไปแล้วขึ้นแนวตั้งแล้ว อยู่ไว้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  โอ้ยหมอปลาแดกอีแม่จังบ่บัดเนี่ย หมอปลาแดกอีแม่มาต้มเทียน ยุคแรกๆของการติดโคมพี่น้องยุคแรกๆของการติดโคมนี่ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่ขึ้นบักตุมครับผม ไปขึ้นบักตุม ก็คือไปขึ้นมะตูมนะครับพี่น้องขึ้นมะตูมมาติดโคม ขึ้นมะตูมมาติดโคม พอยุคหลังจากมะตูมครับยุคหลังจากมะตูม คนก็ เริ่มขี้เกียจขึ้นครับเริ่มหาอะไรที่มันดีๆกว่าครับจำได้ว่ายุคนั้นก็คือไปเอาแป้งครับผมแป้งข้าวเจ้านี่แหละครับผมแป้งข้าวเจ้ามาต้ม ต้มเป็นกาวมันก็จะได้เหมือนกาวน้ำครับต้มเป็นกาว เอาน้ำมันแป้งข้าวเจ้าครับเป็นกาวมาติดโคมแล้วก็ยุคปัจจุบันครับนี่ยุคปัจจุบันกาวน้ำครับ ใช้กาวน้ำในการติดโคม สมัยก่อนนี่โอ้ต้องบอกว่า มะตูมนี่ดับเลยครับ สมัยก่อนเขาใช้กระดาษโคมอย่างเดียวครับผมในการติดโคมลอยเนี่ย แล้วก็มากระดาษแก้วอันนี้คือกระดาษแก้วครับพี่น้องกระดาษแก้วมันจะหนากว่ากระดาษโคมนิดนึงกระดาษโคมมันจะเบาบางกว่านี้ครับ กระดาษแก้วมันจะหนาขึ้นมาหน่อย ทำไมถึงใช้กระดาษแก้วติดโคมเพราะว่า มันไม่แตกง่ายครับผมมันไม่แตก แล้วเวลาปล่อยขึ้นไปควันก็จะออกยากครับ กระดาษโคมมันจะเป็นควันมันจะสามารถซึมออกตามกระดาษได้ครับพี่น้อง ส่วนกระดาษแก้วเนี่ยยากครับถ้าติดดีๆไม่มีแตก มันก็จะอุ้มควันได้ดี โคมมันก็จะขึ้นสูง เดี๋ยวออกพรรษาเสร็จปล่อยโคมเสร็จก็ติดว่าวต่อครับพี่น้องติดว่าวต่อ ว่าวของผมปีนี้ก็ทำ3ตัวทำจุฬาเมตร80 2ตัวแล้วก็2ห้องเมตร80อีกตัวหนึ่ง ก็สืบสานประเพณีครับผมสืบสานประเพณี การปล่อยโคมลอยออกพรรษา ทุกวันนี้ก็คนก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วครับ คนไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยติดเล่นกันละ คือคนนะมันเล่นโคมครับพี่น้องเล่นแต่ว่าเขาไม่นิยมทำเอง ส่วนมากเขาซื้อมาเล่นเราไปดูราคาแล้วมันก็แพงครับ โคมลอยที่เป็นกระดาษสีขาวๆน่ะ แพงดวงหนึ่งก็ ตัวใหญ่ก็ใบละ50ครับลูกละ50 บาทตัวใหญ่ตัวเล็กก็35 30อะไรประมาณนี้ คือต้องบอกว่าคนทุกวันนี้ เอาสะดวกสบายมากขึ้นเลยครับแต่ว่าเขาขี้เกียจก็ไม่ได้ครับเขามีเงิน สะดวกสบายเป็นหลัก มีเงินก็ใช้เงินในการตัดสินปัญหา อยากจะเล่นก็ซื้อเล่น เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง เรื่องปกติของชีวิตมนุษย์2 โหลครับตัวนี้2 โหล เสร็จละติดโคมที่เหลือก็ทำไส้โคมครับไส้โคมก็ต้องทำ ต้มเทียนครับต้มเทียนใส่ผ้าเหลือง โอเคครับผม มาพี่น้องพาไปต้มใส่เทียนครับผมต้มใส่เทียน การต้มไส้เทียนครับพี่น้องต้มไส้เทียน เทียนก็ import มาจากกรุงเทพครับผมนี่ เทียนเหลือใช้ครับเทียนเหลือใช้ import มาจากทางหลวงพี่นู่นแหละครับทางกรุงเทพครับผม การจะทำไส้โคมไฟเนี่ยหรือโคมลอยเนี่ย ผ้าเหลืองเลยควรเลือกชนิดที่เป็นผ้าฝ้ายเด้อพี่น้องผ้าฝ้ายครับผม เนื่องจากผ้าฝ้ายเวลาเราไฟแช็กจุดดูเนี่ยมันจะไม่ย้อยครับมันจะไม่ย้อย เวลามาต้มผสมใส่กับเทียนเนี่ยมันก็จะ มีประสิทธิภาพครับผมไม่ย้อยใส่หลังคาเรือนชาวบ้านเขา แต่ถ้าเป็นผ้าเหลืองอีกชนิดหนึ่งมันจะเป็นผ้าที่ทำจากด้ายไนล่อนครับผ้าไนล่อนเขาเรียกผ้าเหลืองไนล่อนอันนั้นไม่อย่ามาทำไส้โคมเด้อพี่น้อง เอาไฟจุดดูก็รู้แล้วครับมันจะย้อยครับผมมันจะย้อย ย้อยติ้ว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 เลยครับ ก่อไฟขึ้นครับผม จากนั้นเราก็เอาเทียนใส่ครับ รอให้เทียนละลายเป็นน้ำครับผมพอมันได้ละลายเป็นน้ำหมดเรายกหม้อออกแล้วก็เอาผ้าเหลืองลง เทียนก็เริ่มละลายบางส่วนแล้วครับผมเทียนเริ่มละลายบางส่วนแล้ว คือต้องใส่อยากได้ไส้คุณภาพดีเนี่ยไส้โคมที่คุณภาพแจ๋วๆเนี่ย ติดนานๆครับ ไฟติดนานๆก็ต้องใช้เทียนเยอะๆครับพี่น้อง ใช้เทียนปริมาณให้โอเค ในสัตราส่วนที่ จะเข้ากับผ้าเหลืองนะครับผ้าเหลืองผม ผ้าเหลืองก็เป็นผ้าอาบน้ำผืนหนึ่งครับหนึ่งผืน ไก่ละลายเบิดแล้วครับไก่ละลายเบิดแล้ว เอาสมนี่ก็คือดีโอเคแหละครับน้ำหลายเติบน้ำเทียนหลายเติบครับ ละลายเบิดแล้วค่อยยกหม้อลง ยกหม้อลงแล้วก็เอา ผ้าเหลืองลงเลยลงคนใส่กันเลยลงเขาไปตากครับ ก็สิได้ใส่โคมลอยแบบมีประสิทธิภาพสูงครับซุมื้อนี่ออกพรรษาบ้านเฮานี่โอ้มันประหลาดครับพี่น้องคนก็บ่ค่อยเล่นกันล่ะครับโคมก็ซื้อเล่นเอา ผู้ใหญ่กับบ่พาเด็กน้อยเฮ็ดโคมครับมันวัฒนธรรมมันเริ่มเปลี่ยนไปครับหมู่บ้านหนึ่งอ่ะบ่คึกคักคือสมัยก่อนครับ สมัยก่อนนี่โอ้ยงานออกพรรษานี่บุญใหญ่ประจำปีเลยครับ ปล่อยโคมแข่งกัน ผู้ใหญ่ก็เฮ็ดโคมให้เด็กน้อยเบิ่งเด็กน้อยมันก็จำมันก็เฮ็ดเป็นครับซุมื้อนี่บ่มีครับมีแต่ซื้อเอา ซื้อเอา วัฒนธรรมมันดีงามของอีสานบ้านเฮามันก็โอ้ ค่อยสลมสลายไปครับคนเล่นน้อยลง เทียนล้วนๆครับ เทียนล้วนๆทีนี้ก็เอาผ้าเหลืองลงเลย ให้ไวครับให้ไวเดี๋ยวเทียนมันเย็นก่อนนี่ครับ ผ้าเหลืองลงผสม ครับผ้าเหลืองลงเลย ชุบเลยชุบผ้าเหลือง คือต้องให้ทำให้มันเข้ากันมากที่สุดครับ ให้เข้ากันมากที่สุด โอ้ยหมอปลาแดกอีแม่จังบ่บัดเนี่ย หมอปลาแดกอีแม่มาต้มเทียนเอา โอ้จังจังจังได้หลายเติบพับใส่นี่พูดล่ะ อ่ะพี่น้อง จวดครับจวด แกงผ้าเหลืองใส่เทียนแม่มเนี่ย น้ำบักหลาย เสียดายน้ำเทียนเด้โอ้มหลายหักไหม ใส่หลายหลาย ว่าเป็นหยังครับขันน้ำเทียนกันเขาไปตากเย็นเขาก็มาต้มไม่ที่น้ำมันออกก็ได้ครับนี่ผมค้านครับผมไม่เห็นดูดวงเดียวครับ ตามจริงนี่ซื้อกระดาษโค้งมา4 โหลครับค้านติดเลยติดแค่ดวงเดียว2 โหล ปกติผมจะติด2 หน่วยหน่วยละ2 โหล ตากให้แห้งครับก็จะได้ ไส้โคมลอยที่มีมาตรฐาน สากล โอ้ เอาหมอปลาร้าอีแม่ไปไว้ก่อนครับผม นี่ครับพี่น้อง ไส้ที่ตากเสร็จแล้วครับผมตากเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ที่เหลือก็ใส่โคมครับผม ใส่โคม2 โหลครับพี่น้อง จวดแน่นอนครับจวดแน่นอนคืนนี้ โอเคครับผมการเคี่ยนใส่โคมนี่ต้องห้ามเคี่ยนแกนนะครับเคี่ยนแกนหมายถึงเคี่ยนแน่นครับผมต้องเฮ็ดแบบ บ่แน่นครับนี่เฮ็ดบ่แน่น ใส่นี่ถือว่าน้อยอยู่เด้ครับสำหรับ2 โหล ใส่หลายผมย่านมันหนักครับผมเลยใส่สำนีก่อน แต่ว่าใจกลางของใส่นี่มันจะเป็นเทียนเขาเอิ้นเทียนหมักเนาะครับ เทียนหมักก็คือเอาเทียนใหญ่ทั้งแทงนะครับ ขูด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 ครับเฮ็ดก้อนเกือบทอกำปั้นครับไปยัดไว้ข้างในนี่แล้วก็เอาใส่โคมที่เฮา ใส่เทียนที่เฮาเฮ็ดแล้วเนี่ยมาพันรอบเนาะครับนี่มาพันรอบสาเหตุใดมันถึงไปไกลครับโคมหมู่นี่ก็เพราะว่าใส่นอกมันใหม่เบิดแล้วมันเหลือใส่ในซึ่งเป็นเทียนล้วนๆครับแล้วก็มีผ้าห่อครับ เอาลวดเคี่ยนไว้ครับ เทียนมันสิละลายครับแล้วมันก็สิลุกคือตะเกียงเนาะครับ ลุกคือตะเกียงคือน้ำมันเลยครับเฮ็ดให้โคมนี่ไปไกลจนกว่าเทียนทางในนี่สิละลายเบิดครับผมใส่สูตรนี้มาตรฐานครับปล่อยโคมนี่ไปไกลครับอีหลีจวดแน่นอนครับ โอเคครับผมมื้อแลงมาปล่อยนำกัน มาครับพี่น้องตอนนี้ก็ออกศึกแล้วครับ ออกศึกแล้วสำหรับ2 โหลเราลายธงชาติ นี่ครับวันนี้ก็มากับพ่อใหญ่น้อยครับ สายจวดคนส่งว่าว นี่ครับน้องเอิร์ธก็ถือว่าวถือโคมไปแล้วน้องเอิร์ธ import จากกรุงเทพครับขึ้นมาดูโคมลอยโดยเฉพาะเลยมาจากกรุงเทพ คือการเล่นโคมใหญ่เนี่ยต้องหาที่สถานที่ที่มันเหมาะครับพี่น้อง ต้องห่างไกลจากหมู่บ้านครับ อย่างลานวัดนี่ก็ถือว่าโอเคครับลานวัด เพราะว่าไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านครับถ้าเราปล่อยโคมใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยเกิดพลาดมาเนี่ย งานมันจะงอกครับผมงานงอกก็คืออาจจะเกิดไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุก็ได้ครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสถานที่ครับ นี่ก็ทำการอูดก่อนครับพี่น้องให้พ่อใหญ่น้อยเป็นคน sample เลย2 โหลครับ24 แผ่นครับผม2 โหล24 แผ่น ลายธงชาติ อีสานบ้านนอกโคนาสายจวด จุดเลยหยุดใส่เลย นี่ครับของหนักมันอยู่ตรงนี้ครับประทัด100 นัดครับ100 นัดบวกกับ ลูกบอลอีก4 ลูกครับผม อยู่ตรงนี้ครับ ทีเด็ดของเรา เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาครับผมต้องเล่นอย่างนี้ครับผม ต้องเล่นอย่างนี้จริงๆ ครับ2 โหลครับ ไม่รู้จะลากประทัดขึ้นหรือเปล่าครับอย่าฟ้าวมันหนักกับพวกไปให้มันจู่ๆมาคัก
จูบเลยไหมจูบเลย
เอาถือกล้องไว้ถือกล้องไว้
ถ้ามันเกี้ยยาก
ถือกล้องไว้นะ
อู้หอยมึง
อย่าเป่าอย่าเป่านะ
ปิดแล้วเหรอ ทำไมมันไม่มี อันนี้
อย่าเป่าอย่าเป่า
มันหู
อย่าเป่าอย่าเป่าปล่อย
พ่อเราจับเชือกกันแล้วพ่อ
จับเชือกก่อนอย่าเป่าปล่อยนะ โอ้ มันติดใหญ่มาก
โอ้ยไปไกลๆดีกว่า
จะขึ้นยัง
มันจะกินมันยังไง
ไปทายตรงนี้
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยลูกนึงแม่มึง เอาขึ้นไปเกียร์ก่อนเกียร์ก่อน เดี๋ยว ถือไว้ถือไว้ถือไว้ ไปก่อนนะ เอาท้ายไปเด้อ เอาปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายไปกับโคมลอยขอให้สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตรวดแน่นอนไป
จวดละจ้าเอาลูกบอลล่วง
โอ้ ย หลุดไปหน่อยไกลหน่อยหนึ่ง หลุดสองด้วย เอาละครับพี่น้องขึ้นไปแล้วโอ้ย ไปอ่อนรอนแล้วไอ้ถุงชาติเรา ประทัด100 นัดครับดูครับพี่น้อง ประทัด100 นัดมันจะแตกหรือเปล่าหรือว่ามันจะโคมมันจะไหม้ลุ้นกันเอา โอ้ยถูกมันใหม่ซ่า
เริ่มเขียว ลบเขียวข้าเดี๋ยวมันสูดไกลโพด
ตอนนี้ทุกๆคนกำลังใจจดใจจ่ออยู่กับไฮไลท์สำคัญครับคือประทัดครับผม
มันยังอยู่
ประทัด100 นัด
ดูลงสูดมันตั้งความกันพอดี
โอ้ดวกเลี้ยวๆดวกไกลเลยวะ โอ้กระโปงว่าแตกเทียหาแหลกดัง นี่แตกย้ำไหนวะ
จูดไก่พูดนี้
โอ้โหดีใหม่มือคอยเนาะ
มือนึง
ตอนนี้ก็โคมก็ขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศแล้วครับ ชั้นประมาณ กิโลเมตรกว่า ชั้นลม850โอ้ยไฮไลท์เราไม่มาสักทีครับประทัดยังไม่ลั่นครับพี่น้อง ถ้าประทัดไม่ลั่นนี่เสียทรงเลยครับ เสียช่างเลย อดใจรอสักครู่ครับผมทูบมันไม่ช้า
ป่านนี้มันเจ็บ
โอ้ยมันแตกอยู่ จนกล้องนี่จับโฟกัสไม่ได้เหรอ แตกแล้วแตกแล้ว โอ้สุดยอดครับประสบความสำเร็จครับพี่น้องจุดแน่นอนลูกโดดว่าแตกวะมันล้นถิ่มเบิด <laughs> ลูกโดดเพียมันล้นเพีย สีแท่ง
หล่นสองลูก
เก๋ครับผม ลูกโดดไม่แตกลูกโดดไม่แตกแตกแต่ประทัด ปีนี้ก็แค่นี้ครับออกพรรษา2024ครับ2567จวดแน่นอนแค่นี้ครับพี่น้องสวัสดีครับผมจวด มาพี่น้อง วันนี้ก็ออกมาดูโคมใหญ่บ้านของเราครับผมมีหนึ่งดวงครับ ปีนี้สำหรับปี 2567 ครับ โคมใหญ่ครับ โคมใหญ่ของเราซิตี้ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ถือว่าใหญ่เติบครับพี่น้องพูดครับเขาเจ้ากำลังจุดลูกโคมอยู่ สัมผัสเนี่ย
ครับผม
เจ้าของโคมว่ะ
แม่นครับ
นี่ครับ เซียนไก่ครับเซียนไก่จังโหลโคมจังโหล
10 โลครับ
10 โหล
ครับผม ลูก32ครับ
โอ้สุดยอดจวดแน่นอนครับ
ครับผม
ลูก32สายจวดของเราซิตี้มาอีกแล้วของเราซิตี้ดวงเดียวมีจักดวงวะเข้าบอมบ่ติดวะ
แม่นบ่ มันเรียนรถอยู่
อ๋อ
ติดอยู่
เซียนโคมลอย สายจวดของเรา บ่ว่างติดงาน แล่น10 ล้ออยู่ว่าซั่นว่า แล่น10 ล้อ
ไปเขากล้องน้ำมันกัน
นี่ครับ
ไปเขากล้องน้ำมันกัน
ลูก30ลูกโคม10 โล
40 ลูก
40 ลูกว่ะ
มันได้35นี่40 ลูกก็บ่ติด
อ๋อมันได้ 35 ลูก
เออ
ยายแตกนี่เด้อสูกระโปง จุดลูกเลย
เขากองเนี้ย
เขากล้องน้ำแนวว่าสันว่า หน้าเขาบอกปานลิง
กล้องสมโลโมชั่น อุ้ยเสียงกระแทกพี่ไอ้ปันเสียงกระแทก
อีหล่าก็ย่านครับย่านแน่
ฟ้า
อีหล่าเขิน
ฟ้ามันจะถ่ายรูปฟ้านะ
จุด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 
ยึดไปละคม
สุดยอดมากครับ
เอาก็มีเรือลูกสีขาวเลยครับ วันนี้เน้นลูกสีขาวครับ
น้องไม่ใช่เทียนไวปัน
ลูกไม่หลากสีเท่าไหร่ลูกสีขาวอย่างเดียว
นี่ไงแม่มาแล้ว
นี่ครับทีมงาน น้องปันปันก็ทำหน้าที่หลักครับน้องปันปัน โอ้ยหล่าก็มาจับลูกคมดีล่ะ อีหล่าสิวังไหน ยาเขือนสิว่าจังได อีหล่าสิวังไหนฮะ
สบาย สบาย
ฮะ
สบาย
สปายสายจวดน้องสปาย น้องสปายก็มา เอาบังครับพี่น้องโคม10 โลครับ กำลังทำการอุดใส่อยู่ อุดโคมอยู่ เอาแล้วครับ
ไปดิบาน
ใกล้ตึงแล้วใกล้ตึงแล้ว
หน่วยนี่เอ้ยหน่วยสุดท้ายว่างหันทดสอบ
โอ้คือ
ลองเล่นๆซื่อๆเนี่ย
โอ้ติ ดไล่เงาบอกคือเงาครับแต่ว่า
เอาครับ
ติดไล่เงา
อันนี้มันยังไว้เขายีฟ้า
เอาจุดใส่แล้วครับ
ทางเลยเนี่ย
จุดใส่แล้วจุดใส่แล้ว
มึงอย่าเห็ดแกนเด้อขึ้นไปแล้ววินมือไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วขึ้นเร็วตั้งแล้ว อยู่ไว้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  บ่มีลมหรอกมื้อนี้ลุยรถลมบ่มี
ตั้งแล้ว
มาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่
ปล่อยมันมันบ่ฮอดพูดนอกปล่อยมัน มันบ่ฮอดพูดนอกแต่ว่าเอาปากมันไว้สู้มันไว้น่ะ
ค่อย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  โอ้ยอย่าเฝ้าเด้อมันตึงๆก่อน โอ้ย
เอาใส่มานั่นเอาใส่มาไผ่
เอาใส่พาดใส่พาดอยู่
ใส่มาผ่าจังไหนมาแกะใส่มึงอีกตัวมึง
โอ้ยเอามาโหลดน่ะมันจะไปเยอะแม่
ไอ้ดังก็ใส่ไหมแน่เลย
ปล่อยมึงโดปล่อยมึงมันจะไปแล้วเนี่ย
อย่าเฝ้าเด้อมัน
ค่อยๆเสียกันได้ดิเนี่ย
อย่าเฝ้าไปมันบ่หวี
เอาใส่มาพาดแม่ห่วย
เอาพาดเล็กใส่เลย
อย่าพลาดหลายเอาแกะออกก่อน
พาดสองใส่พาดสองใส่เลย โอ้รุ่นครับพี่น้องโค้มไกลไปแล้ว เร็วเร็วเร็วพาดเร็ว
อันนี้คือจำสีฟ้าลิบได้นี่คันสิขึ้นนี่ดี
มันดีใหม่มันดีใหม่เคลียร์เลย
ปล่อยมันยังไงล่ะ
เอายับเขายับเขาเอาพาดไหมพาดไหมมันดีใหม่
ไปแล้วเด้เนี่ยไปแล้วเด้
อันดอก
โอ้
เอาเด้อ
ไปแล้วพอดี ไปแล้วครับโค้มแม่ลูก
ไหลมาไหลมาไหลมาน้ำมัน ไหลมาไหลมาเร็วๆมันจะดับ
อย่าดึงไว้เด้อล่ะอย่าดึงไว้
ดึงเด้อ
ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว
ไหลมาไหลมาเร็วๆมันจะดับ
ลูก
ไปไปขึ้นไปขึ้น
ไปเลย
เดี๋ยว แดง
ไปแล้วครับโคมแม่ลูกของเรา จวดแน่นอน บ่มีล้มครับมื้อนี้ล้มบ่มี
น้ำเดี๋ยวว่าโอ้คมคมมาพับอ่ะ ล้มมามีอ่ะ
ล้มบ่มีมันขึ้นตรงอยู่แล้ว
เอา